น้องขวัญนี่ก็ เป็นแรงสำคัญของครอบครัว ช่วยคุณแม่เนี่ย ทำงานตั้งแต่เด็กๆนะฮะน้องขวัญนี่ก็ได้รับรางวัลเมขลาตั้งแต่อายุหกขวบ นะฮะจนปัจจุบันนี้เป็น ซุปเปอร์สตาร์ของช่องเจ็ด เป็นดาราเรตติ้งสูงอันดับหนึ่ง นี่ก็เป็นเลขลูกกตัญญูนะครับ ก็ผมอยากจะให้ ลูกกตัญญูรุ่นเก่าๆเนี่ย เป็นตัวอย่างที่ดี ให้กับลูกกตัญญูรุ่นต่อๆไปนะฮะแล้วก็ขอ
ขอบคุณค่ะสำหรับท่านนายกสมาคมช่างภาพสื่อมวลชนนะคะรวมทั้งท่านเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของสมาคมความดี ที่จะสืบทอดต่อไป ตราบนานเท่านานด้วยค่ะแล้วก็ หลายๆท่านที่รู้จักผู้ที่มีคุณสมบัตินะคะที่จะ ส่งเข้ามาคัดเลือกนั้นก็ขออย่า
คือขวัญว่ามันจะมีความภาคภูมิใจอยู่กับตัวเราเองอะค่ะคือเรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่ อย่างทำอะไรก็ขอให้มีสติอะค่ะคิดถึงตัวเราให้มากๆคิดถึงคนที่รักเราให้มากๆก็คือครอบครัวไม่มีใครรักเราเท่ากับครอบครัวหรอกค่ะ
ชวนคนอื่นที่สนใจเข้ามา
ค่ะก็คน ค่ะถ้าเกิดคนไหนมีโอกาสนะคะก็อยากให้ส่งชีวิตชีวิตประวัติของตัวเองเข้ามาเพราะว่าถ้าอย่างน้อยเราไม่ได้ทำให้ตัวเราเราก็ทำให้อย่างที่ขวัญบอกอะค่ะขวัญได้เห็นน้ำตาของแม่โดยความแบบดีใจปลื้มปลื้มปิติอย่างเงี้ยขวัญก็อยากให้แม่ทุกๆคนมีความดีใจมีความแบบภาคภูมิใจในตัวลูกเหมือนกันค่ะ
แล้วมีงานของสภาสังคมสงเคราะห์เมื่อไหร่ขวัญมาช่วยทันทีเลย
ก็หนูมีโอกาสหนูก็มาอยู่เรื่อยๆค่ะถ้าถ้าไม่ติดงานอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เห็นว่าได้ได้รับรางวัลแล้วเหมือนเราช่วยบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยในการกระตุ้นเยาวชน
คือมีส่วนด้วยค่ะแล้วก็ขวัญก็ไปไปงานช่วยอะไรอย่างงี้อยู่แล้วเพราะว่าบางครั้งงานเราเราไม่จำเป็นต้องแบบไปด้วยเงินบางครั้งมันอยู่ด้วยใจอะค่ะเราทำอะไรเพื่อสังคมบ้างเราก็มันเป็นสิ่งที่แบบภาคภูมิใจกับตัวเราเหมือนกัน
คือว่าในในเรื่องนี้ขวัญร้องเพลงชื่อว่าจะเชื่อเธออะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเป็นเป็นการถ่ายทอดอารมณ์ของตัวละครในเรื่อง
ค่ะก็ในเพลงนี้ขวัญก็จะร้องเพลงจะเชื่อเธอค่ะที่พี่เขาแต่งให้ก็คือความหมายมันมันหมายถึงตัวซินดี้อะค่ะที่เรามีความรักให้ความรักความศรัทธาให้กับผู้ชายอีกคนหนึ่งก็คือ ก็คือพี่ฟานน่ะค่ะแต่ทีนี้หน้าตาเขาเหมือนกันแล้วเขาก็ไม่ได้บอกเราว่าเป็นคนละคนเราก็เข้าใจว่าเป็นคนเดียวกันเพราะฉะนั้นมันเป็นเลยเป็นความผูกพันสายสัมพันธ์ระหว่างตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ
เหมือนถ้าฟังเพลงนี้ก็จะรู้ความรู้สึกของตัวนางเอก
ใช่เลยว่าแบบไม่ว่าเธอจะทำอะไรฉันก็จะเชื่อเธอในเมื่อเธอเป็นเหมือนเธอคนเก่าอะไรอย่างเงี้ย
ฝากเพลงแล้วก็ฝากติดตามละครเรื่องนี้
ค่ะก็เพลงขวัญอาจจะไม่เพราะมากนะคะแต่ว่า <laughs> ขวัญก็ทำเต็มที่ค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ขวัญด้วยแล้วก็เรื่องนี้สนุกสนานมากค่ะมีครบทุกรสเลยได้เห็นน้ำตาของขวัญอีกแล้วแล้วก็ไม่ได้เศร้าอย่างที่คิดนะคะเพราะว่าเรื่องนี้ก็จะมีทั้งพี่ก๊อฟแล้วก็มีพี่เกิร์ลชิลเลอร์เนี่ยมาแบบว่าสร้างอารมณ์ขันให้กับพวกเราด้วยค่ะ
ตื่นเต้นไหมละครจะ on air แล้ว
ก็ตื่นเต้นค่ะปิ้วๆ
จ้า
<laughs> เออขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เออ